สัญญาณซื้อมาแล้วทำยังไงกันดี สดๆร้อนๆเลยนะครับ คลิปนี้สำหรับนายแท่งเทียน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ สัญญาณซื้อมานะครับ สดๆร้อนๆทำยังไงกันดีนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะฮะ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ นายแท่งเทียนได้นำเสนอคลิป ที่เป็น Bitcoin ที่ราคาลดลงนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นกราฟที่เป็น บี ที ซี ต่อไทยบาทนะครับ เป็น Bitcoin ที่ราคาไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะทิ้งลงมาเรื่อยๆตามสัญญาณสีแดง คลิปที่แล้วนายแท่งเทียนพูดถึงสัญญาณนี้ว่าเราควรจะรอสัญญาณซื้อนะครับ และสัญญาณซื้อก็เริ่มเห็นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มกรานะครับ กราฟด้านล่างตรงนี้เราพบว่ามีกราฟแท่งเขียวขึ้นมาสองแท่งนะฮะ แต่โวลุ่มยังไม่ค่อยมากนักนะครับ โวลุ่มยังไม่ค่อยมากนัก กราฟนี้เป็นกราฟ หนึ่งวันนะครับ เป็นกราฟหนึ่งวัน เส้นค่าเฉลี่ย สาม เส้นที่อยู่หน้าจอของเพื่อนๆ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ย สิบสี่ วัน สามสิบ วัน แล้วก็ หกสิบ วัน วันที่ ยี่สิบหก เนี่ย กราฟแท่งเขียวมาแต่โวลุ่มยังไม่ค่อยชัด แล้วก็ยังไม่ไปผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สิ่งที่เราต้องการหานะครับ หลักสำคัญ สาม อย่างนะครับ เพื่อนๆ กราฟเข้า โวลุ่มเข้า เงยตัดขึ้นจากเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ จุด ยี่สิบหก เนี่ย ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณล้านสองกว่าๆนะครับ จริงๆ ถ้าท่านใดอยากจะเสี่ยงลงทุนหรือดูกราฟระยะสั้นเนี่ย ก็อาจจะลองอาลงทุนไปสักนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่อาจจะต้องดูกราฟระยะสั้นเพิ่มนะครับ ซึ่งมีโอกาสต่อไปในแท่งเทียนก็จะพูดถึงนะครับ แต่คราวนี้หลังจากที่มีกราฟแท่งเขียวขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็มีการแกว่งอีกสักนิดหน่อยนะครับ แกว่งอีกสักนิดหน่อย จนกระทั่งวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี่แหละครับ เพื่อนๆลองดูตรงจุดที่เป็นวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ตรงนี้นะ กราฟแท่งเขียวขึ้นครับ และปริมาณการซื้อขายหรือโวลุ่มก็มาในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นเขียวสูงโด่งนะครับ แต่เริ่มมีเขียวเข้ามาแล้วนะครับ และตัดเส้นค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันครับ เส้นสีแดงนี่คือเส้นค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันนะครับ ขึ้นมา ผ่าน สาม กฎนะครับ อันนี้แหละอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณซื้อนะ และอีกอันนึงนะครับ ราคาขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งของกราฟชุดสีแดงล่าสุดนะ กราฟชุดสีแดงล่าสุดมี สอง แท่งนะครับ อาจจะไม่ได้ว่าเป็น three black crow นะครับ ที่สัญญาณซื้อมาแรงๆ ปกติ ปกติสัญญาณขายมาแรงๆนะ ปกติที่เราหากันก็คือสัญญาณที่จะเป็นสีเขียวมาล้างสัญญาณสีแดงที่เคยเกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นกราฟชุดสีแดงนะครับ อย่างนี้มีสองแท่งก็ถ้าตัดขึ้นประมาณสักล้านสามเนี่ย แล้วกระชากขึ้นแรงๆนะ อันนี้ก็พอที่จะ สรุปได้ว่าเป็นสัญญาณซื้อ ซึ่งถ้าซื้อปลายแท่งเขียวแท่งแรกวันที่สี่นะครับก็จะตกประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งบิตคอยน์นะครับ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆลองดูกราฟถัดมาวันที่ห้า หก เจ็ดนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ volume เข้ามาวันที่ห้าค่อนข้างเยอะแต่กราฟสีเขียวไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ ชุด กราฟ สีเขียวสี่อันเนี้ยสี่ ห้า หก เจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยแล้วก็ชุดปริมาณการซื้อขายตรงนี้นะครับอาจจะพอ เรียกได้ว่ามันเป็นสัญญาณซื้อถึงแม้ว่าปริมาณการซื้อขายวันที่หกและวันที่เจ็ดไม่สูงเท่ากับวันที่สี่และวันที่ห้า เราก็ต้องดูตัว ตัว indicator อื่นๆประกอบนะครับจะพบว่า ราคาเนี่ยขึ้นไปอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสามสิบ การอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสามสิบและอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบสี่นะครับจะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับว่า ราคาเนี่ยจะไม่ drop ลงมาต่ำ กว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่มันถูกตัดขึ้นไปอย่างรวดเร็วนักนะครับหมายถึงถ้ามันผ่านเส้นค่าเฉลี่ยสิบสี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีการทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสิบสี่เนี่ยอีกสัก สองสาม ครั้งนั่นแสดงว่าความเสี่ยงที่จะถูกกระชากลงไปเนี่ยก็จะลดน้อยลง นะยกเว้นว่าจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับมาตรการเงินคริปโตอะไรในโลกนะครับขึ้นมานะฮะ คราวนี้สีกราฟเขียว volume พอประมาณ ตัดปริมาณการซื้อขายสิบสี่วันสามสิบวันและราคาก็ขึ้นไปอยู่สูงเกือบๆเท่ากับกราฟแดงที่เคยเราเคยรอทั้งสองแท่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณซื้อถ้าเพื่อนๆซื้อไม่ทันที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น นะครับณราคาณตอนนี้เลยนะครับก่อนปล่อยคลิปนิดหน่อยเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น นะครับ การลงทุนก็อาจจะเป็นไม้แรกที่บอกว่าการแบ่งเงินเป็นก้อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเราพิจารณางบประมาณการลงทุนของเราเองการแบ่งเงินเป็นไม้ๆของเราเองนะครับแล้วก็ดูกราฟเราดูกราฟเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจแต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหุ้นทั้งคริปโตนะครับ นะฮะเราต้องพึงระลึกไว้ว่าความเสี่ยงมันมีนะฮะ คราวนี้ เรามีสัญญาณซื้อแล้วนายแท่งเทียนจะพาไปดูกราฟสี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อเสริมความมั่นใจว่า เมื่อราคากราฟหนึ่งวันเนี่ยเลี้ยงอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยแล้ว ผ่านวอลุ่มขายแล้วแล้วต่อไปจะเป็นยังไง กราฟสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ที่ เหมือนคล้ายๆว่า ช่วยดูล่วงหน้าไปได้นิดหนึ่งสำหรับกราฟหนึ่งวันเพราะว่าปริมาณการซื้อขายแล้วก็ราคาเนี่ย สี่ชั่วโมงรวมกันก็จะเป็นกราฟหนึ่งวันนะครับ หมายถึงพูดง่ายๆก็คือกราฟหนึ่งวันเนี่ยเป็นกราฟสี่ชั่วโมงมารวมกัน เป็นกราฟหนึ่งชั่วโมงมารวมกันเป็นกราฟครึ่งชั่วโมงกราฟสิบห้านาทีนะฮะกราฟช่วงเวลาเล็กก็จะรวมกันเป็นกราฟใหญ่ พอเรามาดูกราฟสี่ชั่วโมงนะครับเราพบว่าวันที่ห้านะครับที่เริ่มมีสัญญาณเนี่ยนะครับตอนตีสามนะ สัญญาณค่อนข้างชัดเจนในกราฟสี่ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือ Three White Soldier ครับแท่งเขียวสามแท่ง ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยทีเดียวนะครับ volume ล่ะครับ volume เป็นแท่งโด่งนะครับ volume นี้เป็น volume ที่เป็นสี่ชั่วโมงนะครับดังนั้นไม่ใช่กราฟวันหนึ่งนะฮะ พลังของกราฟสี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่ที่ระยะเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนี่แหละนั่นหมายถึงว่าในสี่ชั่วโมง อาจจะมีการเทขายขึ้นมาก็ได้นะครับ และจุดที่สามครับ ตัดเส้นค่าเฉลี่ยสิบสี่ สิบสี่นี่คือสิบสี่ของสี่ชั่วโมงนะครับสิบสี่รอบของของสี่ชั่วโมง สัญญาณซื้อค่อนข้างชัดเจนเลยครับ กราฟเข้า volume เข้าตัดเส้นค่าเฉลี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆดูกราฟสี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นว่า หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น นะครับ เลี้ยงได้ราคานี้ไม่มีกระชาก ยังไม่มีกระชากนับตั้งแต่ประมาณวันที่ห้าจนถึงวันที่เจ็ดนะครับวันนี้วันที่เจ็ดเวลาเจ็ดโมงนะครับมี เส้นกราฟสีเขียวกับปลายสีเขียวแท่ง สุดท้ายเนี่ยที่เป็น hammer เข้ามานะครับและ volume ปริมาณการซื้อขายก็ยังมีโด่งขึ้นมาในรอบสี่ชั่วโมง อันนี้พอที่จะ ช่วยสนับสนุนได้ว่า ในวันนี้ ถ้าเป็นกราฟวันนะครับก็แสดงว่าปริมาณการซื้อขายก็จะมีเข้ามาปริมาณการซื้อก็จะมีเข้ามานะครับ ในช่วงสี่ชั่วโมงล่าสุดเนี่ยก็จะมี กราฟเทขายมานิดๆนะปริมาณการขายมานิดๆนะ ปริมาณการขายนี่ไม่สู้ปริมาณการซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยสนับสนุนนะครับกราฟหนึ่งวันที่เพิ่งดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าน่าจะเป็นสัญญาณซื้อที่แข็งแรงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ คราวนี้มีคำถามที่เพื่อนๆถามนายแท่งเทียนเสมอนะครับพอเรา พูดถึงกราฟที่มีสัญญาณขึ้นนะครับ นะเข้ากฎกติกาของสถิติสัญญาณขึ้นแล้วก็จะถามกันว่า เป้าขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นายแท่งเทียนพูดเสมอนะครับจากคลิปเก่าๆเนี่ยเราบอกว่า เราดู เป้าของเราตามกราฟนะครับศาสตร์แท่งเทียนดูจากกราฟเป้าจะเกิดขึ้นเมื่อมีสัญญาณขายนะครับ นะ บางท่านอาจจะต้องการตัวเลขนะครับ นายแท่งเทียนก็จะหยิบตัวเลขที่เป็น เรียกได้ว่าสัญญาณที่ ทดสอบดีกว่านะครับ คือเวลาเราจะดูว่าจะซื้อหรือจะขายต่อเนี่ยเราจะไปดูว่าทดสอบ New High นะครับเราจะใช้วิธี New High เข้ามาอย่างเช่นสมมุติเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น เนี่ยเราอยู่ที่ตรงเนี้ยนะครับเราอาจจะลงทุนไม้แรกเข้าไปนะครับ แล้วเราพบว่าที่ สัญญาณที่น่าจะต้องทดสอบอีกสัญญาณหนึ่งก็คือสัญญาณแรงขายณ ราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อหนึ่ง บิตคอยน์นะครับตรงนี้อาจจะเรียกว่าเป็น New High สั้นๆนะครับกราฟจะช้อนขึ้นไปสั้นๆเชื่อว่าจะมีการทดสอบราคาที่ หนึ่งล้านห้าแสน อีกนะครับ ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ เราก็ถือต่อหรือบางท่านอาจจะ ลงทุนเพิ่มเติมลงไปอีกหน่อยในไม้ที่สองนะครับ แต่ถ้าสัญญาณขายลงมา ไม่ผ่านนะถ้าพูดง่ายๆคือไม่ผ่านนะครับ ก็แน่นอนครับนั่นแหละคือเป้าขายเราก็จะทำกำไรในช่วงนี้ถึงแม้เราจะยังไม่ได้กำไรเราก็ต้องขายนะครับ สัญญาณซื้อซื้อสัญญาณขายขายอย่าฝืนตลาดนะครับดังนั้นถ้าคำตอบอยู่ว่าเป้าอยู่ที่เท่าไหร่นะนายแท่งเทียนอาจจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับเห็นสัญญาณซื้อก็ซื้อเห็นสัญญาณขายก็ขายนะครับ จุดทดสอบต่อไปก็คือจุดที่ดิ่งลงมานะครับนี่ รอบที่สองก็คือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับจะเห็นว่า ตัวเนี้ยก็มีสัญญาณทดสอบในรอบที่แล้วมาแต่เห็นว่าจุดที่เป็นจุดขาย แรงๆนะครับในรอบที่ผ่านมานะครับ ถ้าทดสอบจุดนี้แล้วผ่านไปอีก นะเป้าต่อไปก็จะไปทดสอบอีกจุดหนึ่งอีกนะ จะเรียกได้ง่ายว่าเป้าแรกล้านห้าเป้าสองล้านเจ็ดห้าร้อยเป้าสาม ก็จะมีประมาณจุดที่เป็น ทดสอบอีกสองล้านห้าหมื่นครับ และจุดที่สำคัญนะครับนั่นก็คือ New High เก่านะครับ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นจุดที่มีแรงเทขายมากนักนะครับแต่ว่า ตรงนี้คือ New High ที่เป็นระยะเวลาเดิม นะครับที่อยู่ในช่วงปีที่แล้วที่ ขึ้นไปทดสอบ New High นะครับเราก็ไม่ผ่านออกมาครับจะเห็นได้ว่า เป้าที่จะทำกำไรนะครับมีตั้งแต่ประมาณช่วงหนึ่งล้านห้าแสนนะครับจนถึงสองล้านสามแสนนะครับ คราวนี้กลยุทธ์ของเราก็คือจัดสรร เรื่องการลงทุนเป็นรอบๆนะครับแล้วก็ดูกราฟ นะครับให้แม่นนะครับ แล้วโอกาสในการทำกำไรก็จะมากขึ้นโอกาสในการขาดทุนก็จะน้อยลงนะครับผม นะฮะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นสดๆร้อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าสัญญาณซื้อนะครับเข้ามาก็เลย มีคลิป อี พี ที่ ยี่สิบสอง นี้ขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องนายแท่งเทียนเป็นกำลังใจให้กับนายแท่งเทียนทำกราฟ ทำคลิปนะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรและลดโอกาสขาดทุนให้กับเพื่อนๆนะครับให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับแล้วพบกันในโอกาสถัดไปนะครับนายแท่งเทียนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ